สวัสดีครับ ผมปุ่นเน็ตอาสานะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องการตั้งค่ากล้อง DSLR ว่ามีวิธียังไงที่จะถ่ายรูปออกมาให้สวยและมีภาพคมชัดนะครับ ช่างภาพทุกคนก็ต้องรู้จักสามพื้นฐานที่มีผลต่อการถ่ายภาพก็คือรูรับแสง ไอ เอส โอ และสปีดชัตเตอร์ ทั้งสามสิ่งนี้ที่ทำงานสัมพันธ์กัน แล้วให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นภาพที่เราเห็น ซึ่งปัจจัยทั้งสามอย่างนี้มีผลต่อการถ่ายภาพของเรา ซึ่งมีผลทำให้ภาพชัดหลังเบลอและความสว่างครับ รูรับแสงคือรูรับแสงที่อยู่ด้านหน้าเลนส์ควบคุมปริมาณแสงที่จะเข้าออกเข้ามาหาสู่กล้อง ส่วนหลักการทำงานของรูรับแสงให้คิดง่ายๆว่าดวงตาของเรานั่นเอง ซึ่งมันทำงานเหมือนดวงตาของเรา เวลาเราลืมตาแสงก็จะเข้ามาเยอะ เวลาเราหลับตาแสงก็จะเข้ามาน้อย เมื่อเราอยู่ในที่มืดหรือที่สว่าง ม่านตาของเราก็จะขยายหรือหดหรือนั่นเองครับ ส่วนการถ่ายภาพลูกตาดำก็คือรูรับแสง ซึ่งสามารถหดหรือขยายขนาดของรูรับแสงเพื่อให้แสงเข้าถึงเซ็นเซอร์ของกล้องได้มากหรือน้อยตามความต้องการอยู่ที่เราจะปรับเองได้ ค่ารูรับแสงมีผลต่อภาพอย่างไร ผลลัพธ์ของการเปลี่ยนรูรับแสงที่เห็นได้ชัดคือความสว่างในภาพ เมื่อเปลี่ยนขนาดของรูรับแสง ปริมาณแสงที่จะเข้ามาก็ต่างกัน นั่นคือรูรับแสงกว้างแสงจะผ่านเข้ามาได้ทำมาก ให้ภาพสว่าง แต่หากรูรับแสงแคบ แสงก็จะเข้ามาน้อย หรือภาพจึงมืดครับ ภาพด้านซ้ายนี่ก็คือเปิดรูรับแสงกว้าง อันนี้เปิดแบบพอดี แล้วก็ด้านขวาสุดก็จะเป็นแบบเปิดรูรับแสงแบบแคบนะครับ ความชัดตื้น เมื่อเราปรับเปลี่ยนขนาดของรูรับแสง ความชัดลึกคือผลที่เกิดขึ้นอย่างหนึ่ง ภาพถ่ายของคุณที่ชัดตั้งแต่ด้านหน้าเฟรมภาพไปจนถึงด้านหลังเฟรม เรียกว่าภาพชัดลึก ส่วนบางภาพที่ฉากหลังอยู่นอกระยะโฟกัส ด้านหลังเบลอๆว่าภาพชัดตื้นครับ จะเห็นนะครับว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ชัดที่สุด อันนี้เขาเรียกว่าภาพชัดตื้นนะครับ ส่วนนี้ไปจะเป็นถ้าเราโฟกัสให้ถูกที่มันก็จะเป็นภาพชัดลึก อันนี้ก็เป็นดูเอาง่ายๆครับ อันนี้ F เปิด f stop หนึ่งจุดสี่ เอฟ สอง เอฟ สองจุดแปด แล้วก็รูรับแสงก็จะแคบขึ้นไปเรื่อยๆ พอเราเปลี่ยนรูรับแสงภาพที่จะตามมาก็จะเป็นเหมือนด้านบนนี่ครับ ถ้าเปิดรูรับแสงแคบ เราก็จะเห็นตัวเรากับวิวข้างหลังชัดทั้งหมดเลย แต่แสงก็จะน้อย แต่ถ้าเราเปิดเยอะข้างหลังก็จะเบลอ แล้วก็ตัวเราก็จะชัด ก็เป็นหน้าชัดหลังเบลอ Speed Shutter ก็คือเป็นการทำงานของม่านที่เปิดปิดให้เซ็นเซอร์ภาพรับแสงที่ผ่านมาจากเลนส์ครับ ความเร็วชัตเตอร์มีหน่วยเป็นวินาที เรียงจากช้าไปเร็ว หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสี่ หนึ่งทับแปด และเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการปรับเปลี่ยน Speed Shutter นะครับ อันนี้จะเห็นว่ามันเราได้ปรับ Speed Shutter ได้น้อย มันก็เลยทำให้ตัว Subject ของเรานั้นเบลอ แต่ถ้าหากเราเปลี่ยน Speed Shutter เป็นเยอะ มันก็จะเห็นคนที่กำลังวิ่ง มันก็จะเห็นภาพคนวิ่งได้ชัดนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเราปรับมาเยอะขนาดนี้ภาพก็จะมีส่วนที่ทำให้มืดครับ นี่ตัวอย่างครับ เวลากังหันหมุน อย่างนี้เราเปลี่ยน Speed Shutter เป็นหนึ่งต่อสี่ อันนี้หนึ่งต่อสามสิบก็จะพอเห็นได้ชัด และหนึ่งต่อห้าร้อยก็จะเป็นมันก็จะเห็นเหมือนกังหันหยุด แต่ที่จริงแล้วมันเป็นกังหันที่ยังหมุนอยู่นะครับ ต่อไปเป็น ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ คือสิ่งที่พื้นฐานสุดๆของกล้องก็คือเหมือนการตั้งค่าแสงให้แสงนั้นมีผลต่อภาพของเรานะครับ การที่เราปรับเปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆภาพก็จะสว่างสดใสขึ้นเรื่อยๆ เพราะ ไอ เอส โอ เป็นตัวเร่งความไวแสงให้มากขึ้น เหมาะกับการที่จะใช้ก็คือในที่แสงน้อยหรือต้องการความเพิ่มแสงนั่นเอง หรือว่าเราอยู่ในที่ที่มันมืด อันนี้ครับในตอนกลางวันเราก็จะควรตั้งค่า ไอ เอส โอ เป็นที่หนึ่งร้อย เพราะว่าเรามีแสงแสงจากธรรมชาติเข้ามาอยู่ อันนี้เป็นถ้าเหมือนช่วงกลางวันแล้วประมาณบ่ายสองบ่ายสามก็จะเป็นนี่ครับ ไอ เอส โอ สี่ร้อย คือมันยังมีเมฆอยู่แต่ก็ยังมีแสงธรรมชาติอยู่ ส่วนอันนี้ก็คือตอนกลางคืน ก็เราก็จะปรับไปที่ ไอ เอส โอ ที่เยอะหน่อย แต่ถ้าว่ามันจะมีอันนี้ก็คือน้อย น้อยเขาเรียกว่าเป็นการแตกของภาพที่ทำให้ภาพไม่มีความคมชัดครับ โอเค นี้เป็นตัวอย่าง ไอ เอส โอ น้อย อันนี้ถ่ายถ่ายตอนประมาณเย็นๆ จนถึง ไอ เอส โอ หนึ่งพันหกร้อย ก็คือเราสามารถเพิ่มแสงได้ หลายคนก็งงว่าแล้ว ไอ เอส โอ มันควรใช้ประมาณเท่าไหร่ดี มีให้เลือกเยอะครับ เพราะว่ากล้องแต่ละตัวนั้นจะมี ไอ เอส โอ ที่ไม่ต่างไม่ต่างกันมาก แต่ว่าจะมีความมากน้อยก็แล้วแต่ยี่ห้อกล้อง เวลาที่เราใช้ ไอ เอส โอ น้อย ภาพก็จะไม่มีผลต่อการน้อยเลยครับ จะเป็นภาพคมชัดปกติ แต่ถ้าว่าเราใช้ ไอ เอส โอ เยอะจนเกินไป ภาพก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็นริ้วๆๆๆจุดๆๆ มันจะเป็นเหมือนภาพแตก มันไม่มีความคมชัด เพราะฉะนั้นมันเราต้องหลีกเลี่ยงการที่จะใช้ ไอ เอส โอ เยอะๆครับ แล้วเราต้องไปเปลี่ยนไปใช้ Speed Shutter ให้น้อยลงแทน อันนี้เป็นคร่าวๆ สามารถเก็บบันทึกไว้ดูได้ครับ เป็นทริค ขอจบสไลด์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ